ติดเชื้อใหม่นี่ถือว่าเป็น super new high แล้วครับ
ยังทำสถิติ new high อย่างต่อเนื่องก็
เสียชีวิตคาบ้าน
เดี๋ยวเดี๋ยวพี่ลงก่อนนะ
ปั๊มหัวใจอยู่นะครับ รถพยาบาลไม่ทันแล้วครับ
ท้ายก็เหลือแต่เด็กกับคนแก่อยู่บ้าน
ฉุกเฉินเต็มหมด จำเป็นจะต้องนำผู้ป่วยโควิดบางส่วนมานอนคอยอยู่หน้าลิฟต์
แล้วก็ต้องจัดให้ลานจอดรถกลายเป็นจุดรับผู้ป่วยมีเตียง
ว่ามันเป็นยังไง เต็มจริงๆนะครับ โอ้โห นี่คือสภาพจริงๆนะครับ
ก็ แยกโซนนะครับโดยการให้ผู้ป่วยในกลุ่มนี้กลุ่มที่มีความเสี่ยงเนี่ยถ้าเกิดว่าเดิมเนี่ยถ้าเรามีพื้นที่รองรับ เราก็จะรับไว้ใน หอผู้ป่วยนะครับหรือห้องแยกที่เราเตรียมไว้ในโรงพยาบาลแต่ช่วงพอเหตุการณ์ในช่วงที่มีเคสเยอะๆเข้าเนี่ย ทุกที่เต็มไปหมดเลยนะครับเตียงทุกที่เต็มหมดเตียงใน ไอ ซี ยู เต็มเตียงโรงพยาบาลเต็มเตียงสนามเต็มนะครับแล้วคนไข้ก็จะมาแบบฉุกเฉินนะพอมาฉุกเฉินก็จะมาอยู่ที่หน้าห้องฉุกเฉินนะครับที่หน้าห้องฉุกเฉินเนี่ยก็จะเป็นพื้นที่โล่งเดิมเนี่ยมันเป็น พื้นที่สำหรับจอดรถหรือว่ารับส่งคนไข้
ก็ถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดผมว่าศุกร์หน้าน่าจะจบละก็ต้องเร่งสรุปให้ผมอนุมัติงานทุกเรื่องให้ได้พรุ่งนี้เราอาจจะต้องเร่งเคลียร์ไป
ค่ะ ได้ค่ะคุณน็อตค่ะ
แจงเอาตัวไปสรุป
อาจจะได้สักห้าเลย อันนี้นอนอย่างเงี้ยได้ นอนอย่างเงี้ยได้ แต่ตรงเนี้ยมันต้องมีแก๊สหรือเปล่า อาจจะไม่ต้องมีมันคือคือคนเป็นหนักอาจจะแค่ตรงนี้ ตรงเนี้ยไม่คือนอนเฉยๆเนี่ย
ร่วมกันทำโครงการนี้นะครับ และเป็นโครงการที่ มีประโยชน์นะครับ แล้วก็ใช้ได้จริงนะครับ เป็นเป็นสิ่งที่สามารถเกิดประโยชน์ แล้วก็ทำให้ถึงประชาชนจริงๆเลยนะครับ ก็ขอบคุณในนามคนไข้และขอบคุณในนามโรงพยาบาลด้วยนะครับ ขอขอบพระคุณนะครับ